ทุกคนเคยคิดกันไหมครับว่าถ้าเรามีความสามารถในการที่จะดึงเอาการ์ด Pokemon ที่เป็นร่างวิวัฒนาการเมกาของฝั่งตรงข้ามเนี่ยขึ้นมาอยู่บน Active Zone ในขณะที่เขาเนี่ยยังไม่พร้อมใช้งาน แถมเรายังมีความสามารถในการตียึดขาไม่ให้เขาสามารถที่จะถอยหนีได้ มันคงจะเป็นอะไรที่ปั่นป่วนฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลย สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม mark breaker gamer กับเกม Pokemon TCG Pocket นะครับ deck showcase วันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ deck Kingdra EX เป็นการ์ดที่ค่อนข้างเก่าพอสมควรแล้วล่ะครับ แต่ว่าสามารถเอามาใช้เล่นร่วมกันกับการ์ดใหม่ๆใน patch นี้เนี่ยได้ค่อนข้างน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับ
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko ช็อป รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko ช็อปหรือ add ไลน์ Junebiko
โดยสำหรับ Kingdra EX นั้นเป็นกึ่งกึ่ง Aggro Deck ครับ ที่สามารถสร้างความเสียหายได้ตั้งแต่ช่วงแรกเลย หากดวงในการจั่วการ์ดของเราดีสักหน่อย พอด้วยความที่ Kingdra EX นั้นเป็น Pokemon stage 2นะครับ ถ้าดวงในการจั่วการ์ดไม่ดี แล้วก็ไม่สามารถที่จะตั้งบอร์ดเพื่อเริ่มสร้างความเสียหายให้กับฝั่งตรงข้าม ตั้งแต่ช่วงต้นเกมได้นั่นเอง แต่ถามว่าถ้าหลุดไปช่วงกลางถึง late game เรายังมีโอกาสชนะอยู่ไหม มีครับ บางคนอาจจะเป็นกังวลว่าเฮ้ย deck เนี้ยมันทำ damage ได้ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าฝั่งตรงข้ามตั้งบอร์ดได้โดยเฉพาะพวกที่มีพลังชีวิตเยอะๆเนี่ยเราจะเอาชนะได้ลำบาก แต่จริงๆไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยครับ คือถึงแม้ว่า deck เนี้ยมันจะมี damage ที่ไม่ได้สูงมาก แต่พอมันมีความสามารถในการปั่นป่วนฝั่งตรงข้ามได้เป็นอย่างดี ซึ่งมันก็สามารถเอามาชดเชยในเรื่องของการสร้างความเสียหายเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ list card กันเลยดีกว่านะครับ จะได้อธิบายลักษณะการ combo แล้วก็ความสามารถภาพรวมนะครับของ deck นี้เนี่ยไปพร้อมๆกัน โดยในส่วนของการ์ด Pokemon นะครับก็จะมี Kingdra EX นะครับเป็นจำนวน 2 ชุด โดยเราจะใส่มาแค่ basic นะครับเป็นจำนวน 2 ใบ แล้วก็ stage 2นะครับเป็นจำนวน 2 ใบด้วยกัน stage 1จะไม่ได้ใส่เข้ามาครับ เพราะว่าเราจะทำการ EVO ด้วย Rare Candy เท่านั้นนะครับ ทีนี้ครับการ์ด Pokemon ที่เราจะเอามา combo ด้วยนะครับใบแรกเลยก็คือมานาฟี่ครับใส่เข้ามาเป็นจำนวน 2 ใบมานาฟี่เนี่ยมีความสามารถในการช่วย gen จี้ให้กับการ์ด Pokemon ที่อยู่บน bench อย่าง Kingdra เนี่ยอาจจะใช้จี้ไม่เยอะสักเท่าไหร่ แต่การ์ด Pokemon ที่เราจะเอามา combo ด้วยอีก 1 ชุด นั่นก็คือ Araquanid เนี่ยจะใช้จี้ที่ค่อนข้างเยอะนะครับเป็นจำนวน 3 เม็ดด้วยกัน ทีนี้พอพูดถึง Araquanid เนี่ย Araquanid จะมีหน้าที่ 2 อย่าง อย่างแรกเลยก็คือจะทำให้เราสามารถใช้งานการ์ด support อย่าง Lana นะครับได้เผื่อใครที่ไม่รู้ความสามารถของ Lana นะครับ Lana เนี่ยจะคล้ายๆกับไซรัสเลย เพียงแต่ว่าไม่มีเงื่อนไขว่าการ์ด Pokemon ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะต้องพลังชีวิตไม่เต็มถึงจะดึงได้ Lana สามารถดึงการ์ดได้ทุกใบของฝั่งตรงข้ามเลยครับ ขอแค่ว่าเรามี Araquanid นะครับอยู่บนบอร์ด ส่วนอีกหนึ่งหน้าที่ของ Araquanid นะครับ คือ Araquanid เนี่ยมันเป็นการ์ด Pokemon ที่ถูกออกแบบมาให้เอาไว้ใช้สู้กับพวก Pokemon basic โดยถ้าเราเอา Araquanid นะครับไปตี Pokemon basic เนี่ยมันจะทำ damage เพิ่มมากยิ่งขึ้น จากเดิมที่ 60 ก็จะกลายเป็น 120 ถ้าใช้งานร่วมกันกับเลสนะครับก็จะเป็น 140 หน่วย ซึ่ง 140 หน่วยตรงนี้ครับสามารถ one hit การ์ด Pokemon ที่อยู่ใน meta ปัจจุบันเนี่ยได้เกือบหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นซุยคูน EX นะครับเอนเต้ EX จริงๆ Darkrai ก็ one hit ได้เหมือนกันนะครับถ้าเขาไม่ได้ทำการติดผ้าคลุมเข้าไป ดังนั้น Araquanid เนี่ยจะมีประโยชน์มากๆ แต่ว่าก็จะใส่มาแค่ชุดเดียวครับ เพราะถ้าใส่มา 2 ชุดเนี่ยมันจะวุ่นวายมากๆ เพราะถึงแม้ว่ามันจะเป็นการ์ดที่ดูน่าสนใจ แต่มันก็เป็นการ์ดที่อาจจะทำให้มือของเรา brick ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ทีนี้ลักษณะการ combo นะครับเราจะเน้นใช้เป็น Kingdra EX นะครับเป็นหลัก คือ Kingdra EX เนี่ยติด 2G ทำ damage 90 ก็จริง แต่ว่ามันมีความสามารถอีกหนึ่งอย่างที่เพิ่มเข้ามาครับ นั่นก็คือจะทำให้การ์ด Pokemon ที่ได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีเนี่ยไม่สามารถที่จะกด retreat หรือว่าถอยได้ใน turn ถัดไป ดังนั้นนะครับเราเลยจะใช้ลาน่านะครับทำการดึงการ์ดที่สำคัญของเขา ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับก็มักจะเป็น Pokemon ร่างวิวัฒนาการเมกาเนาะในช่วงนี้นะครับ ทุกคนลองนึกภาพดูครับว่าถ้า Pokemon ร่างวิวัฒนาการเมกาของฝั่งตรงข้ามเนี่ยยังติดจี้ไม่เสร็จเลย แต่ว่าเราเนี่ยดึงขึ้นมาบน Active Zone แล้วใช้ Kingdra ตีเพื่อยึดขาเข้าไป 1ละกว่าเขาจะติดจี้จนสามารถตีสวนคิงด้าได้ก็อาจจะยากสักหน่อย ถ้าเป็นร่างวิวัฒนาการเมกาที่ติดจี้เยอะ กับข้อ2นะครับเขาจะถอยหนีก็ไม่สามารถถอยได้นะครับ ดังนั้นโอกาสที่คิงด้าเนี่ยจะตีน็อกเอาท์การ์ดเมกาได้เนี่ยมันเลยสูงมากๆ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องตีหลาย turn หน่อย อย่างน้อยๆ ถ้าใช้งานร่วมกับเลสเนี่ยก็อาจจะสัก2 turn ก็น่าจะน็อกเอาท์ได้แล้ว แต่ถ้าไปเจอพวกที่แบบตัวใหญ่มากๆ แถมยังมีแบบความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตอีก ก็อาจจะหลาย turn มากกว่านั้นหน่อย แล้วก็อาจจะเปลี่ยนแผนใหม่ครับ เอาลาน่าไปดึงการ์ด EX ใบอื่นที่เราพอจะ one hit ได้นะครับ แล้วก็การ์ดธรรมดาอีกสักหนึ่งใบก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน คือลักษณะการเล่นของ deck เนี่ยครับ มันค่อนข้างที่จะหลากหลาย ขึ้นอยู่กับว่าผู้เล่นเนี่ยจะสามารถแบบมองเกมขาดหรือเปล่าว่าเราเอาลาน่าไปดึงการ์ดอะไรถึงจะมี benefit นะครับ ส่งผลทำให้เรามีโอกาสชนะได้มากที่สุดนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้จบในส่วนของการ์ด Pokemon ไปแล้ว เรามาดูในส่วนของการ์ดไอเทมแล้วก็การ์ด support กันบ้างนะครับ ก็จะมี X Speed ครับ เป็นจำนวน 1 ใบ เพราะว่า deck เนี้ยเราจำเป็นที่จะต้องใช้มานาฟี่เนี่ยตั้งแต่ช่วงต้นเกม แต่มันก็มีโอกาสค่อนข้างบ่อยพอสมควรครับ ที่ต้นเกมเนี่ยการ์ดใบแรกที่เราจั่วได้ อาจจะเป็นร่าง basic ของ Araquanid หรือว่าอาจจะเป็นร่าง basic ของคิงด้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ และถ้าเราจั่วได้มานาฟี่ใน turn ถัดมา หรือว่าเป็นลำดับถัดมาหลังจากการ์ดใบที่ 1 เราก็สามารถที่จะใช้ X Speed ถอยการ์ดใบนั้น แล้วก็เอามานาฟี่เนี่ยขึ้นไปเพื่อทำการชาร์จจี้ให้กับการ์ด Pokemon ที่อยู่บน bench ได้เลย โดยที่ไม่ต้องเสียจี้ไปกับการถอย โปเกบอลครับเป็นจำนวน 2 ใบ Rare Candy เป็นจำนวน 2 ใบครับ Lucky Eye Pop ครับเป็นจำนวน 1 ใบก็หลักๆ เอาไว้ใช้ฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับ Kingdra EX กรณีที่ฝั่งตรงข้ามแบบไหนๆเขาถอยไม่ได้อยู่แล้วเขาก็ตัดสินใจกดตีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจำเป็นที่จะต้องยืนรับ damage ต่อ แล้วก็ใช้เป็น Lucky Eye Pop ครับ ถ้าดวงดีก็อาจจะยืนได้นานเพิ่มมายิ่งขึ้นนะครับ Professor Research ครับเป็นจำนวน 2 ใบ Red เป็นจำนวน 1 ใบครับ Lana เป็นจำนวน 2 ใบ แล้วก็ Copycat อีกเป็นจำนวน 1 ใบด้วยกัน ในส่วนของ Red เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าบางคนนะครับที่เห็น list การ์ดนี้แล้วต้องการปรับเปลี่ยนแต่ไม่รู้จะถอดอะไรดี ถ้าจะถอด Red ออก ผมไม่แนะนำเลยนะครับ เพราะว่า Red เนี่ยเป็นการ์ดที่สำคัญมากๆ เพราะด้วยความที่ deck เนี้ย damage มันจะขาดนิดๆหน่อยๆ ซึ่งถ้าเราใส่ Red เข้าไปเนี่ยมันจะพอดี อย่างที่ผมยกตัวอย่าง Araquanid เนี่ยมันทำ damage ได้แค่ 120 กับการ์ด basic ซึ่งการ์ด basic ส่วนใหญ่เนี่ยพลังชีวิตเขาจะอยู่ที่ประมาณ 140 หน่วย ดังนั้นนะครับการที่ใช้งานร่วมกับ Red เนี่ยมันก็จะพอดีน็อกเอาท์การ์ดเหล่านั้นได้ แต่ถ้าไม่มี Red เนี่ยเราก็จะต้องตีเป็นจำนวน 2 turn ซึ่งโอกาสที่ Araquanid จะตีได้ 2 turn อ่ะมันค่อนข้างน้อยครับเพราะพลังชีวิตมันค่อนข้างต่ำถ้าตีเขาแล้วเขาไม่ตุยเขาตีสวนกลับมามีโอกาสสูงมากครับที่ Araquanid เนี่ยจะถูกน็อกเอาท์ไป และถ้า Araquanid ถูกน็อกเอาท์ไป เราก็ไม่สามารถใช้ Lana ได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลย อ่ะและนี่ก็คือ list การ์ดทั้งหมดนะครับของ deck Kingdra EX นั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวไปดูตอนเล่นจริงกันเลยดีกว่า เพราะว่าตัว deck นี้เนี่ย หลายๆ คนอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับกับการ์ด Pokemon ไม่ว่าจะเป็น Araquanid Kingdra หรือแม้กระทั่งการ์ด support อย่างน้อง Lana นะครับ หลายๆ คนเนี่ยอาจจะไม่เคยใช้งานกัน เพราะว่าการ์ดเหล่านี้ไม่เคยติด top meta มาก่อนนะครับ แล้วก็ไม่เคยเป็น deck mass ที่ผู้เล่นใช้งานกันเป็นวงกว้างด้วย ก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปดูตอนเล่นจริง กับช่วงของ deck showcase เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาหลักของคลิปนี้ ขอพาเพื่อนๆ แวะไปที่ร้าน Penguin Card Game Community ที่ผู้เล่นการ์ดไม่ควรพลาด ร้านกว้างนั่งสบาย แอร์เย็นฉ่ำ มีการ์ดและอุปกรณ์เสริมจำหน่ายเพียบ แถมยังมีกิจกรรมให้เข้าร่วมแบบเบิ่มๆ ตลอดช่วงสุดสัปดาห์ ชาวบางใหญ่นนทบุรีมาสนุกกันได้ พิกัดร้านอยู่สุดซอยม้าไม้การ์เด้นเยื้องๆกับเซ็นทรัลเวสเกต ถ้านั่งรถไฟฟ้ามาลงสถานีสามแยกบางใหญ่ประตู 3 แล้วมาเจอกับผมได้ทุกครั้งที่มีอีเวนต์ Pokemon TCG ที่ร้าน Penguin Card Game นะครับ เฮ้ย คิดว่าโปเกบอลจะเป็นอะไร ตอนนี้จะเหลือแค่ร่าง basic ของ Araquanid 1แล้วก็ร่าง basic ของ Kingdra 2ใบ แต่ได้เล่นเป็นคนแรกอะสิ ว้าว พลังจิตจ้า มา ถ้าได้เล่นเป็นคนที่สองนี่ติดจี้มันเลยนะ จะโดนซาบีน่าหรือเปล่า วางดีไหมเคยโดนซาบีน่า เด็กนั้นไม่น่าใส่สับไม่แน่ <laughs> แต่ถ้าเขาเล่นตัวยิง2ตัว เป็นเจราชิกับคาปูริเล่อะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะใส่แค่ไซรัสไม่น่าใส่ซารีนา จบ turn ครับ เหลือแค่แคนดี้แล้วสิ จั่ว Pokemon ช่ำ น่าจะมีแล้วล่ะผมว่า ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะถอยได้ไหม อาจจะได้ ขอแคนดี้หน่อยครับ professor นี่ไง โอ้โห มือดีเกินว่ะ มือแบบโคตรปังเลย ป้า แต่ตีเบาชิบหาย <laughs> ไม่เพราะว่า เมกาเทเรียเลือดมัน190แต่เราตีได้แค่90อันนี้แบบคิดเล่นๆนะกรณีที่แบบเขาไม่ได้ฮิวเลยอะเราก็ยังตีเขาไม่ตายนะเราต้องตีเขา3ครั้ง ลาน่า เอาว่ะ งัดขึ้นมาตีก่อนเลย ถอยครับ เราจะทำอีกชุดหนึ่งดีไหมวะ เดี๋ยวขอคิดดูก่อนละกัน มานี่ เนี่ยคือผมว่ามันเป็นปกติมากเลยนะคือถ้าเราตีเขา แล้วเขาหนีไม่ได้อะ สุดท้ายเขาก็ไม่มีอะไรทำนอกเหนือจากการ ตีเรากลับ <laughs> เพราะฉะนั้น เด็กเนี่ยมันจะมีประโยชน์ถ้าไปเจอฝั่งตรงข้ามที่ใช้เวลา set up board นานอะ แบบ ยังติดจี้ไม่ครบเลยแต่โดนเราดึงมาตีแล้วกว่าจะติดจี้ครบก็ยากแล้วอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วเขาประเด็นคือเขาตีแรงด้วย แต่ได้อยู่เอา Araquanid ไปเก็บงานใช่ไหมล่ะ140 Professor ครับ น่าติดเลสมาสักใบหนึ่ง ขอให้เขาไม่มีฮิวแล้วกัน แต่เขาจะฮิวได้แรงขนาดนั้นเลยเหรอเอาจริง ใช่ไหม ปะ เพราะมันไม่ใช่ Pokemon 3ร่างด้วย เพราะฉะนั้น เขาไม่สามารถที่จะใช้แบบพวกลีเลียหรืออะไรเงี้ยได้ จัดแบบนี้ก็คล้ายๆเอานายเอ้ยก็นี่ไง มานาฟี่ไง <laughs> แต่ debuff มันยังอยู่นะ จบ ก็แค่นั้นแหละ โห แม่งชนะ deck top meta ก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย แต่ว่า ตานี้มือมันเวอร์เกินอะคือมือเราดีมากอะตาเนี้ย แต่ฝั่งนั้นเขาก็มือดีเหมือนกันไง
นี่เพื่อนๆรู้กันไหมเคล็ดลับที่ทำให้ผมเนี่ยสามารถเล่นการ์ดได้ตลอดทั้งวันแถมยังสามารถ stream ได้ครั้งละหลายๆชั่วโมงเนี่ยก็ต้องตัวนี้เลยครับยาดมสมุนไพรคงคาครับถ้ารู้สึกมึนหัวหรือว่าไม่สดชื่นเมื่อไหร่เนี่ยก็แค่หมุนฝาแล้วก็หยิบยาดมคงคาขึ้นมาดมเพียงเท่านี้เนี่ยผมก็สามารถเล่นการ์ดหรือว่า stream ต่อได้ทั้งวันแล้วล่ะครับ มี 2 กลิ่นให้เลือกดมครับ กระปุกสีเขียวกลิ่นยูคาลิปตัส แล้วก็กระปุกสีน้ำเงิน กลิ่นมะลิป่า ขนาดกระปุกเนี่ยพกพาสะดวกมากๆ มีขายที่ร้านในอิน หรือว่าจะซื้อผ่าน Shopee ไม่ก็กดตะกร้าที่ผมปักหมุดเอาไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ
โอ้โห เปิดด้วยมา เอ้ย แต่ว่ามี X Speed แต่ไม่มีการช่วยจั่วเลยอะ โอ้ เด็กน้ำรุ่นน้อง เจอเด็กน้ำรุ่นพี่ จะตุยไหมครับเนี่ย แคนดี้มาว่ะ เฮ้ย มีโอกาสชนะอยู่นะเนี่ย ถ้าไม่โดนรีมืออะ ตาหน้าตี 90 ถ้ามีเลสก็ชนะเลย โอเค เรารอดจากน้องมาละ ทีนี้ก็มาลุ้นว่าจะโดนเลสการ์ดหรือเปล่า ขอร้องล่ะ อย่านะ อย่ารีมือฉันเลย จบ turn จบ มา นี่ไง มานาฟี่ แต่ไม่ต้องแล้วมั้ง <laughs> มาแล้วครับผม ดีนะเขาสวนเราไม่แรงเท่าไหร่ เขาสวนเราแค่เท่าไหร่เอง 40 ถ้ามีอีกใบก็ 60 ถ้าอีโวกบได้ด้วยก็ 80 อ่ะเริ่มแรงละ <laughs> นั่นไงจริงๆด้วย แป๊บๆแม่งจั่วการ์ดเหลือ 7 ใบครบแล้วอะในขณะที่เราแม่งเหลืออีกตั้ง 12 ใบ เพราะอะไร Professor Copycat หาเลยไม่มาเอ้ยแต่ถ้าได้ Copycat นี่ก็คือปังมากนะ ไม่ค่อยปังละ แต่ถ้าเขาติดจี้อ่ะ แล้วเราตีเขาตุยอ่ะ ตาต่อไปเขาก็ไม่ได้ตีอยู่ดีนะเว้ย เขาจะติดจี้ตีจริงเหรอ ผมว่าติด <laughs> อาจหรือไม่ก็อาจจะไปติดซุยคูนใบหลัง เป็นไปได้ อ้าว ไปติด เกกโคงะ EX แน่เลยว่ะ ลาน่ามา แต่ถ้าโดนเกกโคงะ EX ตีก่อน เราอาจจะเจเลงได้นะเนี่ย <coughs> ไป มีโอกาสที่ โอ้โห แม่งเหลือการ์ด2ใบ คือเขาจั่วการ์ดนำหน้าเราไปแบบมากโขเลยอะ <laughs> เราเหลืออีกตั้ง11ใบในสำรับอะ เขาเหลือแค่2ใบเองอะ เนี่ยทำกบได้2ชุดแล้วเห็นปะ เราต้องใช้ Lucky iPop กี่ครั้งวะเนี่ยถึงจะยืนรับ damage ได้ โอ้แม่งมีอินดีดีอีก กูเหลือจะเชื่อเลย ถอยก็โดนไซรัส ถึงขั้นนี้แล้วยังไงก็ต้องมีผมบอกเลย ต้องฮิวแบบหลายครั้งแบบหลายครั้งมากๆเลยอะเอาจริง ไม่น่าทำได้ แต่ก็ลองดูครับ อย่าเพิ่งหมดหวัง นี่ได้อยู่ได้อยู่มา มาน้ำก็ชอบกินไอติม ไป ต้องมีเท่าไหร่วะ ต้อง140อะอย่างต่ำ120 120ไม่พอ ต้อง140อะจริงๆ ขออีก ขออีก อย่ามาครึ่งครึ่งกลางๆ ฮิวทั้งทีก็เอาให้ ขออีกทีนึงได้ไหม เอ้ยได้ว่ะ มา เอาละ MVP เพราะไอติมละรอบนี้ เนี่ย130รอดแล้วทุกคน เพราะเขาตีได้แค่120เอาสิมา ไป ฝั่งนั้นเปิดร้านขายไอติมหรือไงวะ ไปอีก อ่ะ เอาไปใช้ต่อตาหน้า ไปครับผม เอาฝั่งนั้นบอกกูไม่เล่นละ เชิญมึงเล่นไปคนเดียวเลย จีจีครับผม
A few moments later.
เฮ้ย ได้เล่นคนที่2สักที มือก็พอได้อยู่ ขอให้โปเกบอลเป็นม้าน้ำแล้วกัน จะ perfect เลย เอนเต้ ลุ้นน่ะว่าโปเกบอลจะเป็นม้าน้ำไหม คือตอนนี้มันเป็นม้าน้ำ2ใบ มานาฟี่1ใบ แค่นั้นเลย แค่นี้เอง เพราะฉะนั้นอะ rate ในการออกม้าน้ำมันเยอะกว่าอยู่แล้ว เพราะ2ต่อ1อะใช่ไหมล่ะ ขอละม้าน้ำมา กูว่าละ เฮ้ย เซ็งเลยอะ Professor คือเวลาเราไปเจอ deck แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นดอนหรือเป็นบาชาโม แต่คิดว่าอาจจะเป็นดอนนะ เนี่ยเดี๋ยวได้รู้ละ ถ้าเป็นดอนน่ะ เรามีเวลาตั้งบอร์ดอบาชาโม หมวกสะท้อนฉ่ำมาก โอเค มา อันเนี้ยมาน้ำแน่นอน ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับร่างวิวัฒนาการละ เขาตีตุยเลยนี่นะ ตาหน้าต้องได้การ์ดจั่วอะไรบางอย่างนะ เอาจริงๆ Professor ก็ได้ Copycat ก็ได้ Copycat จะดีมาก เพราะฝั่งนั้นแม่งมือเยอะมาก อ่ะ มาละ อีโวเร็วจังเลยนะครับคุณพี่ ไปละ มานาฟี่ใบแรก มาไหม คิงดรา ฉันขอเลือกนาย ไม่มาจ้า เฮ้ย แต่ว่าเราตีน็อกใบนี้ได้นะเนี่ย <laughs> แต่ประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ ประเด็นคือถ้าเขามี ผมว่าก็ยังน่าลุ้นอยู่ ดึงใบนี้แล้วกัน ไม่เพราะว่าถ้าใบนี้ตุยอ่ะ เขาจะใช้เฟรมแพดได้ไง แต่ถ้าเราตีใบเนี้ยเขา ป่ะ เขาก็จะยังใช้ Flame Pad ไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ได้มีจี้ที่ถูกดิดทิ้งไปใช่ไหมล่ะ มีเวลาไม่มากแล้วนะเนี่ย2 turn มั้ง ต้องทำคิงด้าให้ทัน เอ้ยทำไมเขาเอาบาชาโมขึ้นมาล่ะ เขาลืมเช็ค discard หรอ คือตอนเนี้ย คิงด้าก็ได้ ลาน่าอีกใบหนึ่งก็ได้ถ้าได้ลาน่าอีกใบก็ชนะอ๋ออันนี้น่าจะโอ้ซาบีน่า ไม่เป็นไร ถ้าได้ลาน่าก็ชนะเลยแต่ถ้าได้คิงด้าก็นั่นแหละมาดูกันอีกทีนึง โอ้ได้คิงด้าว่ะ ไป แต่เขาก็จะถอยไม่ได้ใช่ไหม ใช้ X Speed ก็ได้นะเอาจริงอะ <laughs> ไม่ใช้สักที ไป โดนซะ ทำไมเขาถึงไปติดจี้ใบนั้นวะ ตอนนี้เขาก็จะเริ่มหงุดหงิดละเพราะว่าแม่งมี Flame Pad ในมือก็ไม่สามารถใช้ได้เนี่ยเขาจั่วการ์ดจนหมดมือแล้วเห็นปะ <laughs> อ่ะโอเค GG ครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดของ deck Kingdra EX นะครับที่ไปจับคู่กับ Araquanid ซึ่งเป็น deck ที่ มันมี concept ที่น่าสนใจเว้ยแต่ถามว่า ชนะได้ flow ไหมถ้าจะหยิบไปใช้ในการไต่ rank หรือเอาไปใช้แข่งต้องบอกตามตรงว่าอาจจะไม่ได้ flow ขนาดนั้นเพราะว่า deck เนี้ยมันต้องอาศัยดวงในการจั่วการ์ดในระดับหนึ่งเลยเพราะว่าอะไร 1 มันมี Araquanid ที่เป็น Pokemon stage 1แล้วก็มี Kingdra ที่เป็น Pokemon stage 2เป็นจำนวน2ชุดโอเคแหละถ้าเรามือดีเราสามารถแบบจั่วมานาฟี่ได้ตั้งแต่ต้นเกมแล้วเราอาจจะมี Professor มี Copycat อะไรอย่างเงี้ยมาช่วยทำให้เราสามารถวิวัฒนาการได้เร็วอะทุกอย่างมันก็จะ ดูดีไปหมดเลยโดยเฉพาะในยุคนี้ที่แบบว่า Pokemon เมกามันเยอะอะ ลาน่าเนี่ยจะช่วยให้เราสามารถดึงพวก Pokemon เมกาพวกนั้นน่ะขึ้นมาบน Active Zone ได้เพื่อให้ Kingdra ของเราตียึดขาเขาไว้ ถ้าเขายังไม่ได้เริ่มติดจี้หรือเขายังติดจี้ไม่มากพอที่จะตีสวนกลับเราได้อะไรเงี้ยเขาก็จะมีปัญหาในทันทีเพราะจะถอยกลับก็ถอยไม่ได้จะตีต่อก็ตีไม่ได้อะไรเงี้ยก็เหมือนแบบ ดึงมาเพื่อให้แบบคิงด้าตีเล่นๆอ่ะฮิต2ฮิตก็ตุยแล้วอ่ะเราก็จะเป็นฝ่ายที่ชนะไปเอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชอบสไตล์การเล่นแบบนี้นะครับเบื่ออะไรเดิมๆก็ลองมาเล่นเด็คนี้ดูได้นะครับ